ทิ้งให้เกลื่อนหมดตามไร่
อืมของแท้ใช่ไหมพี่ของแท้เลย
ของแท้เนี่ยครับ
อืม
ออนซอนฮิวพลัส
ใช่
นี่แหละผลงานของเขาละ
ผลงานครับ
ยังไงพี่ใช้ยังไงนะเห็นพี่บอกว่าผสมยังไงนะ
ถังสองร้อยลิตรออนซอนหนึ่งฝาแล้วก็ฮิวพัดตัวเนี้ย
อือฮึ
หนึ่งซอง
อืม
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
อืมฉีด
ฉีดพ่นทางใบ
ฉีดเองใช่ไหมคะไม่ใช่โดนโอ้โห
จ้าฉีดเอง
เนี่ยค่ะฉีดเองถึงได้ได้อ้อยงามปกติเขาไม่เคยเรียกเจ๊ใช่ไหมที่ทำนา
<laughs>
<laughs> พอทำอ้อยมานี่เขาเรียกเจ๊กันทั้งไทรงามเลยนะคะนี่ดูดูในหน้าเจ๊นะคะ รวยอ้อยนะคะทั้งหมดกี่ไร่นะคะพี่เหมียว
แปลงนี้สิบสองไร่
สิบสองไร่อืมพี่ช่วยบอกหน่อยว่าหลักๆเลยออนซอนของเรามันช่วยเรื่องของอะไรบ้าง
ลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยอ่ะลดได้เยอะมากแล้วก็ช่วยแตกกอได้ดีเนี่ยอ้อยขึ้นห่างๆนะตอนที่เกิดมาใหม่ๆขึ้นห่างๆแต่เราฉีดฮอร์โมนเข้าไปฉีดออนซอนเข้าไปแตกกอแบบไม่ต้องซ่อมเลย
ค่ะ อืม
อ้อยสามตอแล้วไม่เคยซ่อมเลยนะเนี่ยไม่เคยเสียพันธุ์ซ่อมเลย
อืม
คือแตกเองหมด
อ้อยมันแตกเองของมันหมดใช่ไหมพี่
ใช่แตกกอดีมาก
อืม แล้วก็หลักๆก็คือแตกกอดี
แปลงข้างๆกันนู่นอ่ะ
อืม
ที่เห็นเขากำลังปลูกนะ
ค่ะ
เขาตัดได้แค่สองรอบ
ครับ
เขาก็ไถทิ้งปลูกใหม่
อ่า
อืม
ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็ตัดสองรอบก็ไถทิ้งปลูกใหม่คือเขาไม่มีอ้อยไง
อื
คือมัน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 ต้องซ่อมเยอะใช่ไหม
ม
ใช่ซ่อมไม่คุ้ม
ก็เลยปลูกใหม่เลยไม่คุ้ม
แต่ของพี่เป็นไง
อันนี้ต่อสามไม่ได้ซ่อมเลย
ไม่ซ่อม
ตอมสาต่อสามนะคะไม่ได้ซ่อมเลยนู่นน่ะ
อืม
มองไปนะคะหนูเห็นพี่สุรินทร์ไหมคะมันท่วมหัวแล้วอะมองไม่เห็นพี่สุรินทร์แล้ว
มันไม่มีที่จะให้ซ่อมมาดูทีละมันมีที่ซ่อม
อืม
อืมเนาะ
ที่ไหนอะ
แต่เห็นนี่จริงๆนะนี่ขนาดกลางวันแสกๆจะเที่ยงแล้วนะคะเนี่ยโอ้โหดูดู จริงๆไม่อยากจะบรรยายจริงๆว่ามัน
ตัวกอหนึ่งก็สิบกว่าต้นอ่ะ
ให้ดูเอาเนาะ อืมดูดู การแตกกอดีมากๆแล้วใบเขียวสมบูรณ์จริง
จะแตกได้อีกนะพี่
แตกอีก
ๆแตกได้อีกใช่ไหมพี่ดู
กว่ามันจะโตกว่ามันจะฝนฝนมาแตกอีกนะเนี่ยไม่ใช่ไม่แตกนะ
ฝนมาแตกอีก
ถ้าฝนมาแตกกออีก
โอ้โห
แต่กอ แสดงว่ากอหนึ่งถ้ามันเต็มที่ก็น่าจะได้เกือบยี่สิบต้นใช่ไหมกอหนึ่ง
โอ้เยอะเยอะมาก
เยอะ
อันนี้กี่รอบแล้วนะเมื่อกี้ที่ถามพี่สุรินทร์
คนที่เขามาซื้อพันธุ์น่ะไร่หนึ่งเขาไปซื้อของที่อื่นนะไร่หนึ่งได้ประมาณแปดร้อยมัด
อืม อืม
แต่มาซื้อที่นี่ไร่หนึ่งได้ถึงพันสองพันสามมัด
โอ้โห
โอ้
พันสองพันสามร้อยมัด
ค่ะโอ้โห
แต่ที่อื่นเขาจะได้อยู่ว่าประมาณแปดร้อย
แปดร้อย
อืม
เคยไปซื้อของเท่าแก่มาทำพันไร่หนึ่งได้แค่เจ็ดร้อยมัด
อื
แต่ของเราได้ถึงไร่ละพันสองถึงพันสาม
ม
โอ้เพิ่มมาเพิ่มมาตั้งห้าร้อยมัด
ต่อไร่ ใช่
โอ
อืม
ต่อไร่นะ
้
คือเราเราเราตั้งราคาที่สองหมื่นเขาบอกไม่แพงเลยนะ
อื
พอเขามาเห็นอ้อยว่าอ้อยมันหนา
ม อ้อยมะนาว ต้นใหญ่ค่ะ